พอพี่น้องมันนี้ก็มาถึงอันทังเขานาง,งานแล้วเนาะเดี๋ยวชิพามาเบิ่งอันเขตก่อวา้สางจุดนี้ก็จะเป็นเขตก่กวา้สางเนาะที่พี่พี่พื่นกำลังสิเขามาอยู่นะตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่ไปได้หลายเติมแล้วเนาะอูอูอันนี้พี่เขาขุดเป็นล่องน้ำเลย นี่เห็นไหมเพี่น้นะนองสะดวกสบายเนาะวันนีุ้ดที่เ้าตัดกับพญ่์ประกวดได่ไตอนนี้กพ็พี่เขึ้นเคลียร์ให้เรียบร้อยสะดวกสบายอยู่แปลนดีวันนี้ลวงดีเลยเนาะบทตรงยานบทตรงยานงูเลยทนนทุนทางกัใหญ่ดีตอนนี้ก็มีอ่านคนงานใหญ่เข้ามาอยู่เลย นทางกะลวงดีนะเพีอ่อนเนาโกระทินแทนนี่เบิร์ดกระทินแทนโอ้ยไนยมาอยู่ายล,ลยา,ยา,ยายลังเลยเนาไยมาอยู่ลายลังเลยเนาะหลังจากพี่เขาเคียเคียวพื้นทีไปประมาณชวงวันเนาะมากวันนีน้กะไายเขามาอยู่แล้ว ลวงเลยนะพี่น้องทอมอิสนะ้องบอลหงบ้านนี้เนาะตอนพี่เขาไปทันเคลียบบริลลลวงบ้านนี้พ่อพี่พ่อพี่เขาไปบููรับเมาเข้ามาเคลียเรียบร้อยโอ้สะดวกสบายบ้านนี้โบตองยานผูกงูล,กล,กลกักษ์กับงูเลยเนาะบ้านนี้บบต้องยานแหละพ่อพี่เพิ่นเคลียบเพื้นที่ให้เรียบร้อยกะทิน แต่ทีนี้ยังอยู่เนาะอันนี้คือพี่เขายัางระท่านเคียเนาะจะเคียเฉพาะแบบถนนทุนทางแค่นั้นนะที่เหลือกับท่านเคียเคียแต่แบบแถวเข็มคุงานพอได้หายแบบคุงานได้อยู่ได้พักได้เช่าไว้ตรงยนันงูอันนี้ล่อลอบานขึ้นมือได้เนาะพี่พี่เพิ่งกระจามาเคียมาอีกรอบนึงตอนนี้บานกันยังระท่านึ้นนะนะแต่พี่อ่านเข้ามาคุงานเข้ามาเค่เข้ามาพักแบบ เขามีโครงการอนี้โครงการหนึ่งที่อยู่ไกลๆก,กันแต่พี่เขาบ่มีอันที่จะปลูกเข็มพนงานนะพี่เขาก็เลยว่ามาพักอยู่ี่กอนตอนนี้รอพ่อเขาพัฒนาเนาะรอพ่อพันนาสิปกติรอพ่อเขาก็จะเข้างานอยู่เจ็ดมุเนาะแต่ตอนนี้ยังพัฒนินมาอันนี้ก็จะเป็นกองกองแาวก็บมาไว้มาพักมาเศร้าอยู่ในนี่นะพ่อพี่น้อง ทาไว้อยู่ในหันเนาะก็บดได้เนาะตัวงเอามาไว้อยู่นี่นี่ทาปล่อยไว้อยู่ทางหลังคุงแชมูชนมันกะชิยเงเวลาหัวเงียเวลาหัวน้ามาตวนนะอันนี้ก็ยังไม่ทันเงียใช่ไหมผู้ของายแห้งโค้งนี่มีแต่ขวดขวดกองเนาะ ลายชุดๆเลยไปกันเดี๋ยวาจะไปเปิดประตูออกแล้วกันอันนี้ก็พี่พี่นผู้ไว้ยันมายาันมาเขา ทาปูผูกนี่มาเขาแน่นอนเนาะมาเขาไปอันคุยขยะอันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอนว บรรยากาศช่างสาๆอยู่ทีหน้าง,งานมือนีการมีอันมีมีหมอกเนาะคอยไปเนาะมีมีมีหมอกเนาะอากาศก็ดีดีอยู่ช่วงนี้เนาะมีฝนตกในทำงานกับพอด,ดีมวลน่ะนะ ขอบมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในทุกๆวีดีโอของหรับคลิปนี้ก็จบไว้ยสันนิษเด้อ